สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันคือเก่าจ้า พานักมวยมาแล่นคือเก่าล่ะค่ะมื้อนี้หลายจักหน่อย มีหกคนจ้ามื้อนี้ มาพร้อมกันหกคน อันนี้ชื่อหยังจ้า อันนี้ชื่อหยังค่ะนักมวยนี่ชื่อหยัง
เสื้อเขียว
เสื้อเขียว เจ้าชื่อหยัง อันนี้ชื่อหยังแนะนำตัวแน่ลูก แนะนำตัวแน่ชื่อหยัง
คือ คือบวช
ชื่อตีมวยไหมลูก
คือตัวติดเบิด
พ่วม เอาคือพากันเลียนหนีกล้องเบิดเนาะคือบ่แนะนำตัวแน่บัดที่นี่